อ่ะเป็นการสัมภาษณ์คู่ครั้งแรกหลังจาก
จริง
ใช่ใช่เพราะว่าเราไม่ได้ไปออกงานคู่กันเลยใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เป็นไงคะ
ที่ผ่านมาเห็นข่าวของทั้งคู่ใช่ไหมคะ
ต่างคนต่างเห็นข่าว
ติดตามข่าวกันบ้างไหม
มันก็เห็นอยู่เนาะเพราะเราก็เล่นไอจีแบบข่าวมันก็ขึ้นมาตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็มีส่งไปแคปไปแซวกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ พี่ๆนักข่าวก็ชงกันมาเรื่อย
จริง
อย่างอย่างภาพนี้เองภาพคู่เองคิดว่ามันจะมีโอกาสแบบนี้เกิดขึ้นไหมคะตอนนั้น
ชง เอะเอะ
ยัง
ภาพการ
เอะ
ไงนะคะ
สัมภาษณ์
ได้กลับมายืน
ยังนะ
คู่สัมภาษณ์คู่กันอะไรอย่าง
คู่กันอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ไม่หรอกครับผมว่าเราก็ยืนคู่กันอยู่ตลอดอยู่แล้ว
อืม
ใช่ใช่
แสดงว่า
เราเราไม่ได้เกลียดกันซะหน่อยเออ
แปลกๆเนาะ
แต่
เราไม่ได้เกลียดกันซะหน่อยเออ
จริงๆทุกคนหลายคนชื่นชมแหละค่ะว่าถึงแม้จะเลิกกันไปแล้วแต่ก็ยังแบบ
ความสัมพันธ์คือยังดียังแบบอะไรอย่างเงี้ย
ยังสามารถมิตรภาพเจอกันได้
ครับ
ได้ค่ะเพราะเพราะ
ความหวังดีต่อกันได้
เพราะมีไทก้าไงคะใช่
เออ
เราก็แบบคุยกันตลอดว่าเราจะทำหน้าที่พ่อแม่ให้ดีที่สุด
จริงๆได้อัปเดตเรื่องของความรักของแต่ละคนไหมคะ
เพราะจริงๆก็ผ่านระยะเวลามาสักพักหนึ่งแล้วอะไร
ได้ถามมีถามไหม
อ่า
อย่างเงี้ย
ถามไหมแบบเอ๊ยยังไงอะไร
ไม่ไม่มีครับเราไม่ไม่อัปเดตนะเราแบบ
เออ ใช่
เรื่องส่วนตัวก็คือแบบเออเฮ้ยออก
อ่ะมีแบบแซวๆขำๆบ้าง
ออกออกออกไปใช้ชีวิตเถอะอะไรอย่างเงี้ยเออออกไปใช้ชีวิตดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่ แต่ไม่ได้แบบคบใครอยู่อ่ะเขาเป็นใครอะไรยังไงอย่างเงี้ยไม่มีไม่มี
เออไม่มี
ก็มีปรึกษากันบ้างไหมคะ
ไม่ไม่มีมีมีแต่เล่าเมาส์มากกว่า
ปรึกษากันบ้างไหม
เมาหมอย
เฮ้ยเฮ้ยวันนั้นไปเจอ
คนนี้
สาวคนนึงมาเป็นแบบนี้แบบโน้นอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
feel เพื่อนมาก
เออเออใช่
แสดงว่าสามารถเล่าเล่าสู่กันฟังได้ใช่ไหม
ได้ครับได้ได้ได้
ได้ค่ะได้
เป็นการแนะนำให้รู้จักกันอย่างเงี้ยเหรอคะ
อ่ะก็ก็ก็
หรือว่าช่วยดู
ก็มีบ้างแบบอ่ะเจอกันโดยบังเอิญหรือมากินข้าวแล้วก็เจออะไรอย่างเงี้ยก็มีอ่ะนี่
โอ้ยพี่เขาชงเก่งกันนะ
เออว่ะ
มาเข้มเลยมาเข้มเลยเอสเปรสโซ่คาปูชิโน่เลย
เจอเจอเจอ
ก็คือมีบังเอิญเจอกันบ้างใช่ไหมคะ
ใช่แต่ไม่ได้เป็นการนัดหมายแบบว่าวันนี้ฉันจะพาคนนี้มาให้เธอเจอนะอะไรอย่างเงี้ย
แบบข้างแถบ
เออใช่
ไม่ใช่
อ่ะแสดงว่านิวเคยเจอคนของพี่นิวพี่เพชรแล้ว
อุ้ยเจอเจอมาหมดอะ
อ่า
ครับผม
คะ
คนคุยโอ้โหเขาฮอตยิ่งแก่ยิ่งฮอตเลยคนเนี้ย
อ่า
โอ้สาวหาเยอะแยะ
แสดงว่าไม่ซ้ำหน้า
อุ้ย
ไม่ขนาดนั้นละมั
ไม่ขนาด้นั้นไม่ขนาดนั้น
ง
อ่ะแล้วพี่เพชรเคยเคยเจอของ
เออ อันนี้ชงเข้มอีกแล้วชงเข้มเลยขมคอเลยเนี่ย
เออชม
พี่เพชรเคยเจอของนิวเปล่าเพราะว่านิวล่าสุดนิวก็มีข่าว
ก็เคยเจอของนิวกัน
เออกับ
หนุ่มๆอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เอาไงดีเราไม่ได้เตรียมกันมาก่อน
ไม่เดี๋ยวค่ะก็แบบโอ้ไปออกแต่ว่าเรา
เออ
เออ
เปิดตัวเราคบกันอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆอ่ะเรายังไม่ได้เป็นอะไรกันใช่
เออใช่ ไม่มีหรอกเขาก็คือคุยคุยกันเฉยๆ
แค่คุยกันอย่างคนก็บอกเอ้ยเห็นไปเห็นไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นแฟนแล้วเปล่แบบ
เออแบบ เจอผ่านๆเจอผ่าน
อืม
process ของเรามันไม่ใช่อย่างนั้น process ของเราคือต้องคุยก่อนศึกษาก่อนแล้วคุยไม่ใช่แค่นอนคุยโทรศัพท์แล้วเราก็จะไปตกลงเป็นแฟนกับเขาเราต้องอ่ะไปเที่ยวกับเขากินข้าวเขาเจอเขาเพื่อได้แบบเรียนรู้วันหนึ่งเราถึงมั่นใจว่าเอ้ยคนนี้เราจะคบเออ
อืม
เออ
คนก็แบบอุ้ยก็เห็นไปเที่ยวด้วยกันแล้วก็เป็นแฟนกันแล้วสิแบบไม่ใช่ เราไม่ได้เป็น
แสดงว่าพี่นิวค่อนข้างที่จะซีเรียสกับการที่โดนตีความว่าคนนั้นน่ะเป็นแฟนของเราแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะก็ค่อนข้างซีเรียสเพราะเราให้ความสำคัญกับคำคำนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยก็ยังไม่อยากให้แบบ
อืม
โฟกัสไปที่เราคบกับคนนี้แล้ว
แสดงว่าหลังจากเนี้ยถ้าเกิดเราแบบคุยหรือศึกษาใครถ้าเราไปเที่ยวก็คือเป็นเพื่อนกันก่อน
ใช่เป็นเพื่อนกันก่อนค่ะแล้วเราก็แบบไม่ได้ปิดทางเขาด้วยอย่างเงี้ยบอกว่าเป็นแฟนเอาเขาอาจจะแบบเอ้ยคุยกับคนอื่นหรือเปล่าหรือมีใครเข้ามาหาเขาอย่างเงี้ยอ่าอันนี้ก็จะไปปิดช่องทางเขาหรือเปล่า
อืมอืม
อย่างต้องเอา
เออ
friend zone
มาให้
friend zone
friend zone friend zone friend
Friend
ต้องมา
zone
zone
ให้น้อง
เออ
อา
ไทก้ารู้จักก่อนไหมคะว่าคนนี้ผ่านไหมให้เขาแบบช่วยช่วยตัดสินใจอะไรเงี้ย
เราต้องสแกนก่อนเนาะถึงจะพามาเจอลูก
อืม
ใช่ไม่ใช่แบบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พามาเจอทุกคน
อืม
คือให้ผ่านมาตรฐานเราก่อน
ใช่ค่ะแบบเอ้ยคนนี้น่าจะโอเคเจอลูกได้เจอพี่เพชรได้อย่างเงี้ย
อืม
เออไม่ใช่
แต่แต่แต่ของพี่เป็นผู้ชายไงก็ ก็เอามามาเหอะมันมันเจอ สกง
<laughs> เพชรให้เจอหมดเลย
สแกนสเกินอะไรไม่รู้เออมาเหอะ
อันนี้มันเป็นหลักของเราเลยไหมครับพี่ที่แบบว่า นอกจากผ่านน้องแล้วก็ต้องผ่านตัวพี่เพชรด้วยอะไรอย่างเงี้ยที่แบบที่เราสแกนเออ
มันต่างต่างฝ่ายต่างช่วยกันสแกนกันก่อน
ไม่มีนะพี่พี่พี่ก็จะคือแบบ
ไม่ใช่นะ
open เลยไม่เกี่ยวกันแล้วไงแบบเรื่องความรักหรืออะไรเงี้ยก็คือ
ค่ะ
นิวเขาก็มีแบบการเลือกของเขาที่แบบ
ครับ
เขาก็พิถีพิถันของเขาอยู่แล้วนะครับเหมือน อ่าเหมือนปรุงหมูเลยใช่ตัวแบบ
โอ้
ต้องละเอียดละออ
ใครใครอินล่ะ
เพราะฉะนั้นแบบเออไม่ต้องห่วงเขาอ่ะใช่เราไม่จำเป็นต้องไป ถามอะไรอย่างเงี้ยใช่
อย่างของพี่เพชรเขาก็ผู้ชายเขาก็สบายอยู่แล้ว
เออใช่ไม่มีใครมาหลอกพี่อยู่แล้ว
เหรอ แต่เหมือนมีคนที่พี่นิวรู้สึกว่าไม่โอเคด้วยถูกไหมคะ แล้วก็เขาก็
<laughs> โอ้โห
ชม <laughs>
น้อง น้องเขาฟังแม่งสะอึกเลยนะ
จริงแล้วเขาคงสะอึกแล้วอ่ะ
อา
แล้วมันถึงไหมครับพี่โอเออไม่ใช่พี่พี่นิ
อายังไงคะ
แต่นิวก็ไม่ได้อะไรค่ะแล้วก็แค่รู้สึกอ่ะไม่ได้เราก็เหมือนจะมีรังสีนิดนึงว่าเอ้ยเราไม่ค่อยชอบแต่เราจะไปบอกเขาว่าเราฉันไม่ชอบคนนี้แล้วเลยก็ไม่
วว่าเราไม่โอเค
อ่าอ่าอ่า
ไม่ใช่เรื่องของเราอยู่แล้วแล้วก็ feel ผู้หญิงคิดในใจเมากับเพื่อนอะไรเงี้ยคนนี้ไม่ค่อยถูกชะตาเลยว่ะอะไรอย่างเงี้ยเอ
อา อา แล้วเป็นไงคะ
อ
ก็เลยอย่าง อย่างว่าจริงๆ
ใช่ก็เลยอย่างที่บอกนะคะว่าเขาก็ไม่ได้ไปต่อ
อา
เพราะเหมือนเราพอเหมือนเราไม่โอเคเราก็ตะตะเขาเรียกสะกิดบอกอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs>
ก็ไม่ได้บอกพี่เพชรพี่เพชรเขาก็เลิกไปเอง
ไม่มี เออเออคือ
พี่เพชรเขาก็ fade ไปเอง
คือ
แต่เราดูเงียบ
คือน้องนิวเขาไม่ได้มาบอกว่าคนนู้นคนนี้เขาไม่ได้เป็นคน
ดูเงียบๆมาจู้จี้อ่ะ
จู้จี้อะไรเลยก็คือ ก็เหมือนกันก็คือพี่ก็ดูว่าอ่าไปกันได้ไหมอ่าไปไม่ได้ก็โอเคบ๊ายบายใช่
แต่เราแบบมันก็ต้องมีดูนิดนึงเพราะว่าแบบเขาจะต้องมาอยู่กับลูกเราในวันที่แบบไปอยู่
ๆค่ะ
อืมอืมใช่
กับพี่เพชรยังไงเราก็เลยต้องแบบสกรีนแอบแอบช่วย
ช่วยดู
อ่า
ดูดู
อย่างพี่อย่างพี่เพชรพี่เพชรรับรู้ได้ไหมว่าน้องไม่ไม่ค่อยโอเคหรืออะไรอย่างเงี้ยเวลาเจอ
เออ
ไม่รู้หรอกผู้ชายไม่รู้หรอก
ไม่ไม่ไม่รู้เรื่อง
ปกติเขาต้องแบบเป็นคนยังไงที่รู้สึกว่าเนี่ยน่าจะผ่านเข้ารอบนะคนแบบเนี้ย
ผู้หญิงมันมี sense ด้วยกันละมั้ง
อ่า
ว่าแบบคนนี้โอเค คนนี้แอป คนนี้แบบ
แอบ
จริงใจ คนนี้อะไรอย่างงี้ไง
มีมีมีรู้สึกว่าแบบไม่ผ่านเยอะไหมคะ
มีไหม
พี่เพชรเขารู้อยู่แล้วนี่มันเป็นโคนันหญิง
คนนั้น
ใช่ใช่
มีไม่เข้ารอบเยอะไหม
สืบสืบหมดอะเรียนที่ไหน
อ่า
เพื่อนอยู่ไหนอะไรรู้หมดรู้หมด
มีไม่เข้ารอบเยอะไหมครับพี่นิวเคลียร์
ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ไม่ไม่ขนาดนั้น <laughs> เจอไม่กี่คนเอง
อ๋อ
ใช่ใช่
คือทุกวันนี้ก็ยังยังใช้ชีวิตอยู่บ้านเดียวกันเหมือนยังอยู่
ใช่
ใช่ครับ
ค่ะ เพราะเราก็เหมือนให้ไทก้าอยู่บ้านพี่เพชรเป็นหลักเป็นบ้านกลางอะไรอย่างเงี้ยอ่า
บอกบ้านนิวเสร็จเมื่อไหร่
<laughs> เสร็จเมื่อไหร่เนี่ย
ยัง
ปีหน้านะคะ น่าจะปีหน้า
แต่ก็คือจะย้ายไปอยู่ไหมหรือว่ายังจะอยู่กันไป
ก็วนเวียนค่ะ เพราะมันอยู่ซอยข้างๆกันเองอะเดินแบบหนึ่งนาทีก็ถึงแล้วอะค่ะใช
ใช่ใช่
่
คืออยู่อยู่หรือไปก็ดีแบบหมายถึงว่าอยู่ด้วยกันก็ดีไปอยู่ตรงนั้นก็ดีแบบเพราะว่าเวลาอยู่เนี่ยลูกก็จะมีความรู้สึกว่าแบบทุกอย่างมันเหมือนเดิม
ไป
เหมือนเดิม
อ่ามันเหมือนเดิม
อ่ะแต่คนก็ยังเชียร์อยู่อีกอ่ะมันก็ยังมีกลุ่
ใช่
โอ้โ
มที่เขายังเชียร์มัน
โอ้
ห
มันมันอ่ะบอกให้เขาชื่นใจหน่อยว่ามันยังเป็นไปได้ไหมหรือเป็นไปไม่ได้เลยห้รือ
โอ
ตอนตอนนี้สถานะแบบพี่น้องเนี่ยคือแบบ
จริง
โอ้โหฟินเฟอร์
ใช่แบบนี้ happy อะลูกก็ happy ค่ะ
ใช่ ใช่ใช่ไม่มีตีกันไม่มีทะเลาะกันเลย
อย่าง
มีแต่ยิ้มยิ้มยิ้มหัวเราะด้วยกันตลอด
จริง
อย่างบางคนแบบจะนึกภาพไม่ออกว่ามันเป็นไปได้จริงใช่ไหมกับแบบสถานะแบบนี้
อ่ะต้องลอง
มันละครชัดๆใช่ไหมเวลา
เออ
อ๋อ
คนดูมันละคร
อยากอยากรู้ว่าต้องลอง
ต้องรอก่อนต้อง
เออไม่
ประเด็นยังไม่มี
ใช่ใช่ไม่หรอกผมว่าอาจจะเป็นเพราะว่า ต่างคนเนี่ยมันมีความหวังดีต่อกัน
อ่า
ค่ะ
อ่าแบบว่าเออใส่ใจหวังดีต่อกันเป็นห่วงเฮ้ยกินข้าวยังเฮ้ยกินกาแฟไหมทุกอย่างมันมัน
อืม ไม่ได้คิดร้าย ไม่ได้คิดประชดอ่ะ
เออมันมีความหวังดีต่อกันอ่ะเหมือนเหมือนผมเป็นญาติผู้ใหญ่ของเขาอย่างเงี้ยอาจจะเรียกผมว่าเจกหรืออาแปะหรืออะไรก็แล้วแต่เขานั่นแหละมันเหมือนเป็นญาติกัน
ก็คือยังดูแลใส่ใจกันอยู่ใน
ใช่
status แบบ
ก็ในใช่ใช่ใน status
ใช่ใช่ใช่ก็คือแบบ
family อ่ะ
ใช่ใช่ family
มันก็ยังเป็น family อยู่
ใช่
พอน้องโตขึ้นอย่างเงี้ยทั้งคู่เริ่มปรับตัวกับสถานะอันนี้ได้ยังครับหรือต้องต้องทำความเข้าใจอะไรกับน้องค่อนข้างจะเยอะไหม
หมายถึง
ไม่
แบบว่าปรับปรับตัวในสถานะนี้แล้วแบบน้องถามหรืออะไรอย่างเงี้ย
การทำความเข้าใจหรือการบอกความจริงกับน้องอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ตอนนี้อ่ะคือผมว่ากล้ายังเล็กไปแต่ว่าแต่แบบสถานการณ์เนี่ยทุกอย่างเหมือนเหมือนปกติ
ครับ
เพราะว่าเจอพ่อเจอแม่
ยังเห็นกันอยู่ตลอด
อืม
เจอทุกวัน
ค่ะ
ก่อนนอนตอนตื่นทุกอย่างเหมือนเดิมคือทุกอย่างคือปกติ
อืม
ใช่ครับ
ไม่ได้มีช่วงให้แบบต้องถามหาว่าแม่ไปไหนหรือพ่อไปไหน
เออใช่ใช่ใช่
ไม่มีค่ะก็เหมือนแม่ออกไปทำงานอะไรเงี้ย เวลานิวไม่มีงานนิวก็มาพี่เพชรไปทำงานพี่เพชรก็กลับมาเป็น
ใช่ใช่
feel แบบนี้
เออ
ใช่ตอนเย็นก็ออกไปกินข้าวด้วยกันสามคนอะไรอย่างเงี้ยก็แบบทุกอย่างมันคือปกติแม่ขับรถบ้างพ่อขับรถบ้างแม่นั่งพ่อนั่งทุกอย่างมันมัน
ใช่ ค่ะ
ระวังแบบรูปแบบค่อนข้างดีครับให้ลูกไม่รู้สึกว่าขาด
ค่ะ
ใช่ครับ
คือเราแบบเตรียมพร้อมมาก่อนแล้วไง
แล้วถ้า
อ๋อ
แบบคุยกันตลอด
ถ้าหนูขออนุญาต ขออนุญาตถามว่าถ้าเกิดวันหนึ่งทั้งคู่ต่างมีคนที่ถูกใจกันใหม่แล้วแล้วแล้ว
ค่ะ
ครับ
สถานะตรงนี้ความสัมพันธ์แบบนี้มันจะมันจะไปต่อยังไงอะ
ต้องไปรถตู้แล้วครับตอนนั้น
ใช่
ครับก็ต้องไปกันห้าคน
ก็เฮโลไปเลย คือคนที่คือคนที่เข้ามาก็ต้อง
ไปห้าคน ห้าคน
ใช่
ก็ไปห้าคนไง
ก็ต้อง ต้องรับในจุดนี้ได้ด้วย ถ้าเป็นคนขี้หึง
เออ
อ่า
ว่าแบบหึงพี่เพชรว่าแบบทำไมพี่นิวเขายังมาป้วนเปี้ยนอยู่ทำไมยังต้องไป
เออ
เออ
กินข้าวด้วยกันแบบ อันนี้ก็คือไม่ได้แล้วนะ
ไม่ได้แล้ว
ปัดตก
เออใช่ใช่
โอ้
อันนี้อันนี้ก็คือเป็นเป็นความตั้งใจของพี่เพชรด้วยว่าจะต้องเป็นในแบบนี้สไตล์แบบนี้กัน
ตัดตัดตกนะ ใช่
ไม่นะคือคือเอาเอาตรงแบบด้วยความเป็นพ่อแม่ลูกเนี่ยมันมันตัดกันไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็ต้องผูกกันมาเป็นสามคน
ค่ะ อ่า
อ่าคนที่มาใหม่
ห้า
ก็
ก็ผูกเพิ่มเข้ามาอีก
จอยเข้ามาเป็นทีมอเวนเจอร์เข้ามา
อ่า
อ่าใช่ อ่าใช่ใช่ก็จอยกันเข้ามาแบบยุคใหม่แล้วไม่ต้องคิดมากแล้วนี่ปีสองพันยี่สิบสองแล้ว
อ่า ทันไป
ยุคใหม่ของเราก็คือเป็นครอบครัวแต่แค่เปลี่ยนสถานะเนาะ
ใช่ อ่าใช
ใช่ค่ะ
่
โอเค
ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณค่ะ